สวัสดีครับผม Dslrshop นะครับวันนี้ผมมารีวิวตัวไฟ Y300S กับตัว 500 RGB นะครับผมทั้ง 2 ตัวเป็นไฟ LED นะครับผมตัว Y300S เนี่ยจะเป็นไฟ 2 สีคือสีส้มกับสีขาวหรือ 3,200 เคลวินถึง 5,600 เคลวินนะครับผม ตัวนี้เป็น 300 วัตต์ที่ให้กำลังไฟค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับคุณภาพ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมด้านบนมีพัดลมระบายความร้อนนะฮะปุ่มปรับ control สามารถ control ได้ผ่านทางรีโมทแอปโทรศัพท์แล้วก็ทางด้านหลังของเขาเลยนะครับผมมีจอบอกสถานะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผม ในเซ็ตก็จะมีถ้วย reflect มาให้นะครับมีชุด สำหรับเสียบร่มแล้วเราตัวเมาส์เป็นเมาส์ Bowens สามารถใส่ softbox ได้หลายรูปแบบนะครับผม ทีนี้ตัว 500 RGB นะครับผม กำลังไฟของเขาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้สว่างเท่ากับตัว 300นะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นเน้นไฟ RGB คือสามารถเปลี่ยนสีได้หลายสีเพราะฉะนั้นถ้าใช้สี main ก็คือสีขาวหรือสีเหลืองเนี่ยมันจะกำลังมันจะได้อยู่ประมาณแถวๆ150 วัตต์มันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะฮะแต่มันเพิ่มลูกเล่นให้กับงานเราได้เยอะนะครับผม ว่าหน้าตาคล้ายๆกันครับผมด้านหลังก็มีปุ่มปรับเหมือนกันนะฮะเมาส์เป็นเมาส์ Bowens เหมือนกันสามารถใส่ อุปกรณ์ตกแต่งแสงได้หลายชนิดเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูตอนหลังนะครับผมตัวนี้ก็สามารถ control ผ่านทางแอปโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะสักครู่เดี๋ยวผมจะลองแสงให้ดูพร้อมกับลองเปิดแอปให้ดูนะครับผมทีนี้เรามาเทียบแสงกันนะครับผมด้วยตัว เราเอาตัว ET 300นะครับผมมาเทียบกับตัว Y300S นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดตัว ET 300 300 วัตต์ก่อนนะครับ โอเคนะครับผมแสงก็ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นตัว Y300S นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Y300S เนี่ยค่อนข้างจะแรงกว่า ET 300 อยู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับทีละตัว ครับผม ก็จะแรงกว่าอยู่พอสมควรนะครับผมคราวนี้เรามาดูตัว 500 RGB นะครับผมซึ่ง 500 RGB เนี่ย มันไม่ได้เน้นแสงสีขาวนะครับผมมันจะเน้น RGB เพราะฉะนั้นกำลังไฟในการใช้งานแสงสีขาวของเขาอะจะน้อยกว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าต้องการที่จะใช้งานในเรื่องของการให้แสงจริงเนี่ยตัว 300S เนี่ย จะค่อนข้างดีกว่าแต่ถ้าต้องการความหลากหลายเนี่ยก็จะสามารถใช้ตัว RGB ได้นะครับผม การใช้งานนะครับก็เราสามารถปรับผ่านทางแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเขาจะในคู่มือเขาจะมีแอปให้โหลดนะครับ ใช้งานง่าย เดี๋ยวเราลองปรับตัว เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว Y300S ก่อนนะครับผมก็จะมีสามารถปรับค่าสีได้เลยนะครับผม 4,000K 5,600 ปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมปรับกำลังไฟได้นะครับผม ก็คือใช้งานง่ายครับแต่ว่าแอปเขาเป็นเมนูเป็นภาษาจีนนิดนึงแต่ว่าการใช้งานจริงไม่ได้ยากมากนะครับผมต่อไปเรามาดูตัว RGB นะครับการ control RGB ก็แอปตัวเดียวกันครับผมแล้วเราก็ add ไฟ เปลี่ยนเป็นตัว RGB นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถ ตัวด้านล่างเป็นกำลังไฟนะครับผม เพิ่มเป็น100เราจะปรับค่าเคลวินจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม หรือถ้าเราต้องการ เป็นโหมดเลือกสีได้อิสระเลยเราก็สามารถจิ้มสีได้เลยนะครับ นะ จิ้มสี คือใช้งานง่ายมากนะครับผมปรับกำลังไฟได้สังเกตดูว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างละเอียดในเรื่องของเฉดสีนะครับเราสามารถ control ได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ light mod ตัวแบบอื่นให้ดูนะครับ
สำหรับหัวปรับแสงตัวนี้นะครับเราสามารถใส่แทนตัว softbox ได้เลยนะครับเป็น mount Bowen เพราะฉะนั้นเราจะใส่กับไฟอะไรก็ได้นะครับที่เป็น mount Bowen นะฮะลักษณะก็จะเป็นเลนส์นะครับที่จะบีบแสงให้เป็นวงกลมโดยมี option เป็นแผ่นโลหะนะครับถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ยตรงโลหะข้างบนเนี่ยมันจะเจาะรูไว้เราสามารถ ปรับรูปแบบของแสงให้เป็น รูปแบบต่างๆได้เช่นดอกไม้หัวใจหรือเงาจากหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยจะเพิ่มลูกเล่นของแสงได้นะครับเป็นตัวตกแต่งช่วยสำหรับตัวแผ่นโลหะที่ให้มาตัวนี้จะมีอยู่34แบบนะครับผม พร้อมกับเจลสีสำหรับคนที่ใช้ไฟที่ไม่ใช่ RGB เป็นไฟแสงสีขาวนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้พร้อมกับเจลสีได้ และตัวแผ่นตัวนี้นะครับผมเราสามารถใส่ซ้อนกันได้นะครับผม สนใจยังไงทักแชทได้เลยนะครับผม Dslrshop นะครับขอบคุณมากครับ